การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นนายอธิรัฐ รัตนเศรษฐอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ตัดสินใจครั้งสำคัญด้วยการย้ายไปร่วมงานกับพรรคประชาชนเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนขั้วทางการเมืองแต่เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ของการเดินทางทางการเมืองของเขานี่คือสิ่งที่น่าสนใจและน่าติดตามอย่างยิ่ง นายอธิรัฐได้ประกาศถึงการเดินทางครั้งใหม่พร้อมเชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมสร้างและร่วมสู้ไปด้วยกันภายใต้แฮชแท็กพรรคประชาชนเราเอาจริงซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเพื่อประชาชน แต่ประเด็นที่น่าสนใจคืออะไรนายอธิรัฐเป็นบุตรชายคนโตของนายวิรัช รัตนเศรษฐอดีตประธานวิปรัฐบาลและสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐซึ่งก่อนหน้านี้น้องชายของนายอธิรัฐคือนายทวิรัช รัตนเศรษฐอดีตสสนครราชสีมาพรรคพลังประชารัฐและนายตติรัตน์ รัตนเศรษฐ ก็ได้เปิดตัวร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยไปแล้ว นี่คือจุดที่น่าคิดการย้ายขั้วของบุคคลในตระกูลรัตนเศรษฐสะท้อนให้เห็นถึงพลวัตทางการเมืองที่น่าสนใจและอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในอนาคตอันใกล้นี้ คุณคิดอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณมองว่าการย้ายพรรคของนายอธิรัฐจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อการเมืองไทยมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย